สวัสดีค่ะ ตอนนี้บ่ายโมงสามสิบเก้านาที ยังอยู่ที่เดิมค่ะ เมื่อกี้ไปคลิปแรกแล้ว อันนี้เป็นคลิปที่สอง อันนี้ อันนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าที่จะเข้าประจำ Uniqlo Uniqlo อันนี้ราคามันจะเป็นแบรนด์ของที่นี่เลย เขาจะชอบเข้ามาช้อปปิ้งร้านนี้ อันนี้ Uniqlo นะคะ อันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม นี้อยู่เมืองไทยก็มีเนาะ ตามห้าง อยู่นี่ก็มี เอช แอนด์ เอ็ม อืม แล้วก็เป็นแบงค์โน่นค่ะ ดู ดูคน แถวเนี้ยคนจะเยอะมาก แล้วก็จะเป็น shopping center ที่คนจะหนาแน่นตลอด แต่ก่อนจะมาเดินประจำค่ะ เพราะว่าเมื่อมามาอยู่ใหม่ๆ ยังไม่ซื้อบ้าน ซื้อแต่อพาร์ตเมนต์ แล้วก็มาอยู่อพาร์ตเมนต์สามเดือน แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็เดินช้อปปิ้ง เดี๋ยวจะพาไปดู ได้หนึ่งนาที เดี๋ยวนะคะ ไม่รู้ว่าได้กี่นาที เอาสักคลิปละเจ็ดนาทีเนาะ คลิปละเจ็ดนาที อันนี้ชื่อซีด เป็นเหมือนกับเป็นผ้าฝ้ายค่ะ เป็นผ้าฝ้าย อันนี้ร้านดอกไม้ มีร้านดอกไม้สวยมาก อันนี้ร้านอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จัก อ๋อ เหมือนกับเป็นจุด Visitor Center นี่ดอกไม้ น่าจะดอกจริงนะ ดอกจริง ดอกจริงนะคะ สวย ดอกจริง นี่ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นนี่ค่ะ อันนี้ซาชา ซาร่า ซาร่า โอเค อันนี้ซาร่า อันนี้ก็ถ้าช่วงมันจะแพงหน่อย แต่ว่าช่วง ช่วงมันลดก็จะถูกมากค่ะ ตัวละสี่สิบห้าสิบก็จะเหลือประมาณสักสิบเหรียญสิบห้าเหรียญ อันนี้วันเดอร์โฟน มีสองชั้น ชั้นสอง เดี๋ยวพาเข้าไปตรงนี้ก่อน พาเข้าไปตรงนี้จะมีเข้าห้องน้ำก่อน เพราะว่ามาถึงแล้วยังไม่ได้ไปไหนนี่ก็ร้าน นี่
No, get get them to do it. Two and four.
อันนี้เข้าเป็นลิฟต์เข้าไปใน จะเป็นข้างบนน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็น
Oh,
That's mine.
จะพามาเข้าห้องน้ำก่อน มาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้มานานละ เป็นปีละ โอเค น่าจะออกอีกฝั่งนึง กลับไปที่เดิมก่อน ไม่น่าจะเข้ามาหลงทาง ร้านกาแฟร้านนี้น่าจะ น่าจะคนเยอะขายดี รถ ค่ะ อ๋อ ได้สี่นาทีละ อ่ะเอาเอามือมือเดี๋ยวนะคะ เอ ถ้าไม่มี โอ้โห ดูเพชรสิคะ ดูเพชร ถ้าไม่มีเสียงบรรยายก็ขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็ ตื่นตาตื่นใจอยู่ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มานานละ อันนี้ก็คือนี่ค่ะ ตรงนี้มันจะมีป้ายรถ แล้วก็ข้างล่างนี่เป็น เป็นรางรถ เป็นรถไฟวิ่งนะคะ อันนี้ข้างบนนี้นี่ จุดเช็คอิน จุด ควีนแลนด์ นี่ค่ะ คิง มันจะมีนี่ จะบอกนี่ข้างล่าง ข้างล่างนี้ มีอันนี้เป็นแม่น้ำบริสเบนนี่ค่ะ แม่น้ำบริสเบน แล้วก็ มันจะมีข้างล่างเนี่ย มันก็จะเป็นรถไฟเนี่ยค่ะ รถไฟ รถไฟข้างเลียบไปตามข้างๆแม่น้ำ โอเค เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนู้น อันนี้ลิฟต์ลิฟต์ลงไปรถ ไปรถเอ่อรถเมล์ รถเมล์ bus station ค่ะ ลงไปข้างล่างจะเป็นรถเมล์ ค่ะ เดี๋ยวไปเดินอีกนิดนึง ก็ร้านเสื้อผ้าร้านหมวก ฝั่งหนึ่งนี่ก็ร้านเพชร ร้านเพชรแถวนี้เยอะมาก ร้านเพชร ร้านนี้ไม่มีคน